แซบลาโคราชา เป็น ตัวนี้เป็นแฟรนไชส์
เป็นลูกน้อง
ฮะ
เป็นแฟรนไชส์ครับที่
เป็นแฟรนไชส์แล้วพี่ซื้อเข้ามา
สาวผมเป็นลูกน้องเขาที่เขาขายแฟรนไชส์ครับผม
อ๋อหมายเขาขายแฟรนไชส์แล้วพี่ก็
เป็นลูกน้อง
เป็นลูกน้องเขาอันนี้เป็นเป็ดทั้งหมด มันเป็ดอะไรนะพี่เดี๋ยว
เป็นเชอรี่ครับผม
เป็ดเชอรี่นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเอ่อเป็ดร้านเป็ดโคราชา นะครับเอ่อเป็นเป็ดแซ่บโคราชเป็ดย่างเกลืออันนี้หมักเกลือเหรอหมักนานไหม
ประมาณเอ่อคืนนึงครับแล้วก็เราค่อยเอามาล้างน้ำแล้วก็เอามาย่าง
อืมจะเอาสันหลังไว้เวลาสับเราเก็บสันหลังไว้ถูกไหม
ไปไหนมันมันไม่มีมันไม่มีคอก็มันตาย
ถ้าเป็ดอย่างนี้ไม่มีคอแล้วครับป้า
สับแค่ครึ่งตัวใช่ไหมครับผม
สับแค่ครึ่งตัวอีกครึ่งตัวเอากลับบ้าน
ตอนเล็กๆให้ครับ
โอ้เนื้อ